ในค่ำคืนนี้รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าค่ะเราจะเริ่มต้นคิดลึกกับหัวข้อ CSR ที่แท้เป็นอย่างไรนะคะดังนั้นวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะท่านเป็นกูรูทางด้านของ CSR ดร.โสภณ พรโชคชัยนะคะประธานกรรมการมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะดร
สวัสดีครับ
แหมเห็นอย่างนี้นะคะเขียนหนังสือหัวข้อหนังสือเนี่ยต้องบอกว่าดรเนี่ยคว่ำวอร์ดเรื่อง CSR มาโดยตรงแล้วก็มีบรรยายทั้งในและต่างประเทศด้วย
ครับ
คำถามเริ่มต้นสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะเคยได้ยินเหมือนกันนะ CSR แล้วจริงๆคืออะไรคะ
ครับ CSR ก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมของวิสาหกิจภาษาอังกฤษก็มาจาก Corporate Social Responsibility ทีนี้ความรับผิดชอบนั้นเนี่ยมันหมายถึงอะไรเนี่ยครับผมก็เลยไปอัญเชิญพระราชดำรัสของในหลวงมาให้เห็นเนี่ยครับในหนังสือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
CSR ของผมขอประทานโทษนะครับ
เชิญค่ะ
ก็ ด้านหลังก็จะมี พระราชดำรัสของในหลวงเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบซึ่งผมไปขอพระบรมราโชวาทมา
ค่ะ
ใส่ไว้ในหนังสือนี้เนี่ยครับความรับผิดชอบก็คือว่าการที่เราต้อง มี ความที่จะ เป็น obligation อย่างหนึ่งเป็นการที่เราพยายามที่จะ รับ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งการที่เรามีความรับผิดชอบหมายว่าเราจะไม่ได้ทำกันตามอาสาสมัคร
ค่ะ
นะบางทีเราดู CSR เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นแบบกิจกรรมคุณหญิงคุณนายรุ่นใหม่ไปแจกของไปถ่ายรูปอะไรทำนองนั้นเนี่ยครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อ่ามัน คนส่วนใหญ่เข้าใจอ๋อ
นะครับ CSR นี่จริงความรับผิดชอบนั้นเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่เป็นการอาสาสมัคร
ค่ะ
อาสาสมัครนี่เราทำเพราะว่าจะได้เป็นการสร้างภาพพจน์ที่ดีแล้วก็ มีคืนกำไรให้สังคมอันนี้เป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ว่า
ค่ะ
เนื้อแท้ CSR เนี่ยนอกจากการที่เราจะไปบำเพ็ญประโยชน์เหล่านั้นแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ที่การที่เราไม่ไปละเมิดกฎหมาย เช่นไม่ไปละเมิดต่อลูกค้า
อืม ค่ะ
นะแม้แต่ธุรกิจอาหารง่ายๆที่สุดก็คือพวกแม่ค้าขายขนมจีนเนี่ยเคยมีข่าวว่าเอากระดาษทิชชู่ฉีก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 ใส่ลงไปในน้ำยาเนี่ยครับเพื่อให้ดูเข้มข้นนะจะได้แบบว่าไม่เปลือง
อู้ ค่ะไม่เปลืองน้ำยาเครื่องปรุง
นะอันนี้ก็เป็นการหลอกลวงนะเป็นการละเมิดลูกค้านะแล้วก็เป็นการผิดกฎหมายทั้งทางแพ่งอะไรต่างๆเนี่ยครับ ถ้าเกิดเขากินแล้วตายไปเนี่ยผิดอาญาด้วย
ค่ะ
นะดังนั้นถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้
จริงๆแล้วคำว่า CSR เกี่ยวข้องกับคำว่ารับผิดชอบโดยตรงเลย
ใช่ครับ
ความหมาย
ความรับผิดชอบที่เราต้องทำโดยที่ไม่ทำให้ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะถ้าทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายนี่ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบนะครับหรือว่าทำธุรกิจอันนี้หรือแม้แต่ทำอพาร์ตเมนต์
อืม ค่ะ
เราสร้างไว้แปดชั้นขอย้ายแปดชั้นไปสร้างเก้าชั้นมีโอกาสถล่มลงมาชั้นที่เก้านี่ถือว่าไม่มีราคาเพราะว่าส่วนนั้นนี่เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากกฎหมายจะโดนรื้อทิ้งก็ได้
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นหมายความว่า CSR ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆหน่วย
ใช่ครับไม่ใช่เฉพาะการถ้าเรามองในแง่ของการบริจาคเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามีแต่บริษัทใหญ่ๆที่จะทำได้
ของธุรกิจ ค่ะ
และบริษัทเล็กๆจะทำก็เหมือนกับเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามองความรับผิดชอบต่อสังคมนั้นไม่ใช่เฉพาะการบริจาคเนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นได้ว่ามันขึ้นอยู่กับหนึ่งเรื่องของการที่ทำตามกฎหมายโดยเคร่งครัดไม่ไปละเมิดละเมิดนี่ต้องต่อ ผู้ถือหุ้นไม่ว่ารายใหญ่รายเล็กนะครับสองเนี่ยต่อลูกค้าของเรานะสามต่อลูกจ้างเรา นะส่วนสถาบันการเงินบางแห่งจะบีบลูกจ้างผู้จัดการแบงก์จนกระทั่งโดดตึกตายไปก็มีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี้ใช้ไม่ได้นะหรือว่าสี่เนี่ยต่อคู่ค้าเรานะเช่น
ค่ะ อ๋อ
คนซัพพลายเออร์เราเราจะต้องทำให้ซัพพลายเออร์เรานั้นได้รับความโปร่งใสเราจะไปทำอะไรในลักษณะที่ว่าการจัดซื้อต่างๆเนี่ยเอาเฉพาะคนที่รู้จักกันเองไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือต่อพวกชุมชนสังคมโดยรวมเนี่ยครับเราก็ต้องมีความรับผิดชอบไม่ไปละเมิดเขา
ค่ะ
แต่นอกจากเรื่องว่าการบริจาคแล้วการที่เราทำตามกฎหมายซึ่งกฎหมายเหล่านี้เรียกว่า hard law แล้วเนี่ยเรายังต้องมีสิ่งที่เรียกว่า soft law ด้วย
คืออะไรคะ
ก็คือมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพนะจรรยาบรรณนักธุรกิจอะไรเงี้ยเนี่ยครับอย่างหอการค้าไทยของเราเนี่ยก็มีจรรยาบรรณนักธุรกิจ
อืม
นะหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดแปดแปดข้อเนี่ยครับ
ค่ะ
เราต้องไม่ไปละเมิดต่อลูกค้าอย่างไรบ้างเราต้องทำดีต่อลูกค้าอย่างไรบ้างถ้าไม่ทำตามนี้ถือว่าเราไม่ได้มีคุณสมบัติของสมาชิกหอการค้าเราแสดงว่าเราทำธุรกิจแล้วอาจจะเป็นการโกงไปโกงมาแทนที่จะตรงไปตรงมา
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของจรรยาบรรณเช่น วิศวกรสถาปนิกเนี่ยผมทำหน้าที่ประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยก็ต้องมีจรรยาบรรณเหมือนกันนะจะไปรับเงินรับทองก็ไม่ได้
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าเราบอกงี้ได้ไหมว่าเราทำธุรกิจอย่างหนึ่งเราทำตามเรามีจรรยาบรรณเราดูแลผู้บริโภคตามปกติ
ครับ ครับ
ให้ตามสิ่งคุ้มกับราคาที่เขาต้องจ่ายเหมือนค้าขายนะคะดูแลลูกจ้างดีไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแต่ว่าเงินกำไรเราก็ไม่ได้คืนสู่สังคมไม่ได้ไปบริจาคแต่เราก็ทำตามหน้าที่ปกติอย่างนี้ถือว่ามี
ฮะ ครับ อืม
ซี เอส อาร์ หรือเปล่าคะ
มีครับ ถ้าเราทำตามปกตินี่ถือว่าดีที่สุดแล้วนะแต่ถ้าใครจะบริจาคเพิ่มเติมก็ได้เช่นเราทำธุรกิจเนี่ยเราได้ได้รายได้มาหนึ่งร้อยล้าน
อ๋อ ค่ะ
นะกำไรมาหนึ่งร้อยล้านเลยเนี่ยนะครับแล้วเราเสียภาษีตรงครบตามจำนวนเสียว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
นะเสียไปสามสิบล้านเจ็ดสิบล้านนี่เป็นของเรา
ค่ะ
เราจะบริจาคสักสิบล้านหรือจะบริจาคสักห้าล้านก็แล้วแต่ความใจกว้างของเรา
อ๋อ
นะแต่ถ้าเกิดในทางตรงกันข้ามเนี่ยเราทำธุรกิจมากำไรมาเท่าๆกันร้อยล้านเนี่ยนะแต่ว่าแทนที่เราจะเสียภาษีแล้วก็เสียภาษีแค่สิบล้านเรา
อืม
เก็บไว้เองถึงยี่สิบล้านแล้วเอายี่สิบล้านมาบริจาคสักสิบล้านอันนี้จริงๆแล้วถือว่าเป็นการทำอาชญากรรมได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับดังนั้นถ้าเราทำธุรกิจโดยที่ถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีถูกต้องทุกอย่างเนี่ยครับอันนี้ถือว่าเรามีความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นต่อผู้ถือหุ้นต่อลูกจ้างเราเราไม่ได้ละเมิดเขามีการจ่ายโบนัสมีแรงจูงใจที่ดีต่อคู่ค้าเราก็ไม่เอาเปรียบเขาต่อลูกค้าเราเราก็ด้วยดีเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชุมชนโดยรอบสังคมโดยรวมเราก็ดูแลอย่างดีอันนี้ถือว่าเรามี ซี เอส อาร์ แล้ว
ค่ะ
นะแต่โดยทั่วไปถ้าคนที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยโดยอัตโนมัตินะครับก็จะบริจาค
อ๋อ
เพราะว่าการบริจาคนี่มันจะทำให้เกิดการหลั่งสารฮอร์โมนบางอย่างที่ทำให้เราสบายใจ นะเช่นเราบริจาคเงินให้ใครเนี่ยให้พระหรือให้ใครก็ตามเนี่ยเราจะสบายใจถ้าเราไปยิงหัวคนเนี่ยเราใจคอไม่ดีแล้ว
อืม ค่ะ อ่าใช่
นะดังนั้นคนเรามันก็ชอบทำดีดังนั้นถ้าเรามีจรรยาบรรณมีการไม่ละเมิดกฎหมายโดยเคร่งครัดเนี่ยเราก็จะทำดีโดยอัตโนมัติแต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยเราต้องสังเกตดูด้วยบางทีการที่ทำดีต่างๆเนี่ยมันเป็นการทำดีเอาหน้าหรือทำดีเพื่อปกปิดความไม่ดีก็จะมีเหมือนกันซึ่งถ้าเราไม่แยกแยะเนี่ยเราจะเข้าใจไขว้เขวได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ อืมค่ะแล้วงี้คือปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นคำว่า ซี เอส อาร์ เนี่ยมาเข้ามาอยู่ในวงการธุรกิจเยอะมากมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับ ก็เป็นความคิดที่จริงๆแล้วก็มีในเมืองไทยมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าฝรั่งอาจจะสรุปเป็นคำพูดว่าเนี่ยเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมของธุรกิจหรือว่าวิสาหกิจทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งก็มี
ค่ะ
ถ้าเป็นมาตรฐานจากต่างประเทศเนี่ยก็มีเรียกว่า ยู เอ็น Global Compact นะขององค์การสหประชาชาติเนี่ยครับ United Nations Global Compact ซึ่งก็มีองค์ประกอบอยู่ตั้งแต่เรื่องของสิทธิมนุษยชนนะเราจะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่ได้เราจะเห็นคนเป็น
ค่ะ
subhuman ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับลูกจ้างเราอันที่สองเนี่ยเรื่องของแรงงานมาตรฐานแรงงานเราก็ต้องดูแลอย่างดีจะไปจ้างแรงงานกดขี่แรงงานอย่างนี้ไม่ได้นะฮะอันที่สามก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมต้องดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ชุมชนสังคมอะไรพวกนี้เนี่ยครับอันสุดท้ายก็คือไม่ไปโกงใครอะไรต่างๆมีอยู่สี่ด้านหลักๆเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะนี่ก็ถ้าเรามีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเรามี CSR ครับ
ก็คือว่าหมายความว่ามันอยู่ในบ้านเรามานานแล้วแต่ต่างชาติเนี่ยเขาเหมือนกับ raise ประเด็นหรือดึงประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาและไทยเราก็แหมเหมือนไปเห็นเขามีประเด็นเหล่านี้บริษัทใหญ่ๆเขาต้องทำการบริจาคนะต้องดูแลสิ่งแวดล้อมนะเราก็เหมือนกับดึงเข้ามาในประเทศไทยเราบ้าง
ครับ ครับ นะครับการบริจาคเนี่ยต้องคิดได้ดีๆอย่างเช่นว่า บริษัทใหญ่โตเนี่ยครับบริจาคทีนึงเป็นพันล้านเนี่ยนะครับเราดูแล้วใหญ่มากเลย
ค่ะ อ่า
นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมศึกษามาว่าปกติประชาชนทั่วไปเนี่ยครับครัวเรือนหนึ่งในหนึ่งปีเนี่ยจะบริจาคเงินเป็นเงินประมาณสัก สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เช่น
สองจุดหกเก้า
สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเราฝันร้าย
ค่ะ
พูดตอนเช้ารีบไปที่ตลาดซื้อของทำบุญตักบาตรให้กับพระแต่ไม่เราก็สบายใจเพราะทำแล้วมันหลั่งสารบางอย่างในในหัวเราเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายปีหนึ่งประมาณสัก สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบริษัทใหญ่โตมโหฬารทั้งหลายเนี่ยครับจริงๆแล้วสิ่งที่เขาจ่ายออกไปเนี่ยมันน้อยกว่า สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ มากเลยครับน้อยกว่านิดเดียวเองจริงๆถ้าที่ตามสัดส่วนแล้วเนี่ยชาวบ้านทั่วไปบริจาคเยอะกว่าด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าบริษัทใหญ่จะทำอะไรแล้วก็คนเห็นแล้วก็อาจมากกว่าเท่านั้นเอง
อ๋อ ถ้าเทียบกับรายได้ เอาละค่ะตอนนี้เราพอจะทราบคร่าวๆแล้วนะคะว่า CSR เนี่ยเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้างเป็นเนื้อหานะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะเพราะเห็นว่ามี CSR เทียมด้วยสักครู่ค่ะ ปัจจุบันโลกเราเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งในระดับมหภาคและจุลภาค ทั้งในระดับประเทศและระดับประชาชนผู้บริโภคที่เราจำเป็นต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ท่านจะพบกับทุกคำถามและคำตอบที่น่าสนใจได้ในรายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าในรูปแบบใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทาง ที เอ็น เอ็น สอง แห่งนี้ และท่านจะทราบว่าอะไรคือคิดลึก ทำไมต้องคิดไกล และจะก้าวไปกับหอการค้าได้อย่างไร และพบกันเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป อย่าลืมติดตามชมนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะในช่วงคิดไกลค่ะเมื่อสักครู่เกริ่นไว้แล้วนะคะว่ามี CSR เทียมจริงๆมันหมายความว่ายังไงคะดร
อ๋อคือบางทีเราไปมองเรื่องของการบริจาคเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยครับไปช่วยเหลือสังคมไปอะไรต่างๆซึ่งแรกๆที่เราช่วยอาจจะไปบริจาคสิ่งของนะซึ่งดูแล้วอาจจะดูดัดดาดเกินไปตอนหลังก็มีให้มันดูดีขึ้นหน่อยไปสร้าง
ค่ะ
capacity building ก็คือสร้างให้ชาวบ้านแทนที่จะเอาปลาให้เขาไปจับปลา
อ๋อ
แล้วก็สอนให้เขาตกปลาหรือจับปลาให้ได้มากกว่านะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการ ช่วยให้เขา เป็นการช่วยเหลือเป็นการอาสาสมัครอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของบริษัททั้งหลาย
ค่ะ อืม
นะบริษัททั้งหลายไม่มีหน้าที่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นหน้าที่ของกระทรวงวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะบริษัททั้งหลายไม่มีหน้าที่ไปปลูกป่าเพราะเป็นหน้าที่ของกรมป่าไม้
อ๋อค่ะ
นะแต่เพียงเราจะช่วยสนับสนุนใดต่างๆได้บ้างนะเรื่องสำคัญของการที่เราจะทำ CSR ที่แท้คือว่าหนึ่งเราต้องกวาดบ้านเราให้มันสะอาดดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทำตัวเองให้ดีก่อน
ทำตัวให้ดีไม่ไม่ละเมิดกฎหมาย
ค่ะ
นะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญหรือว่าสองเนี่ยเราก็มีจรรยาบรรณที่ดีเนี่ยนะครับเช่นเราจะไปละเมิดจรรยาบรรณไปเอาความลับลูกค้าไปขายอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือว่าเราเป็นทำกิจการทางด้านของ
ค่ะ
ธนาคารอยู่ดีเราจะเอาความคิดของลูกค้าไปทำเองอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือว่าเราเป็นบริษัทใหญ่โตเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยไม่โปร่งใสจ้างแต่พรรคพวกมาทำมันก็ได้แต่ของที่ไม่ค่อยดีมาใช้ให้บริการผู้ถือหุ้นก็เสียหายนะแต่ถ้ามีการแข่งขันที่สมบูรณ์เนี่ยได้บริษัทที่ดีมาเนี่ยนะครับมันก็ได้บริการที่ดีแล้วก็จะสามารถที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ผลิตสินค้าต่างๆได้ได้ดีไปด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษบางทีเราดูเน้นเรื่อง
สินค้าที่ดี ค่ะ
CSR เนี่ยเป็นการบริจาคเนี่ยพอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราบอกไม่ทำแล้ว
อืม
CSR
<laughs>
นะไม่สนหน้าตาแล้วอะไรเงี้ยนะครับไม่ทำแล้วอันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ในยามที่เศรษฐกิจยิ่งตกต่ำเรายิ่งต้องมี
ค่ะ
CSR ในแง่ที่ว่าหนึ่งเรายิ่งต้องทำตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
อืม ค่ะ
สองเรายิ่งต้องมีจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพที่ดีคนก็ยิ่งเชื่อถือเราผู้อื่นก็ไม่ทำแต่เราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็เกิดความเชื่อน่าเชื่อถือคนก็มาใช้สินค้าและบริการเรามากขึ้นเราก็จะเติบโตสวนกระแสนะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่เอาเราทำธุรกิจแบบตีหัวเข้าบ้านเลิกดีกว่าอันนี้คนก็จะไม่ใช้บริการเรานะดังนั้นในยามเกิดวิกฤตยิ่งต้องมี
ค่ะ
ซี เอสอาร์
อืมแสดงว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยโอกาสที่คนจะขาด
ครับ
CSR ก็สูงมาก
ครับบางคนก็อาจจะแบบทำธุรกิจเอาตัวรอดตีหัวเข้าบ้านหรือด้านได้ไออดไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ธุรกิจอย่างนั้นก็ไม่ยั่งยืน
โอ้ มันก็ยากเหมือนกันนะคะดรที่จะทำให้คนเขาแบบกลับมาคำนึงถึงสังคมกับเนินคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
นะ ใช่ครับ เออจริงๆแล้ว คำนึงเรื่องสังคมคือการคำนึงเรื่องตัวเราเอง
อืม
บางทีเรามีความรู้สึกแปลกแยกเป็นแบบ alienated ออกไปว่า คำนึงถึงสังคมคือคำนึงถึงคนอื่นไม่ใช่
ค่ะ
คำนึงสังคมคือคำนึงตัวเราเองคือยิ่งเราคำนึงสังคมเท่าไหร่เนี่ยแสดงความรับผิดชอบไม่ไปละเมิดไม่ไปเอาเปรียบเขาเนี่ยเรายิ่งมีความน่าเชื่อถือพอมีความน่าเชื่อถือเราก็จะได้เติบโตมีคนมาใช้บริการเรา
อืม ค่ะ
นะแต่ถ้าเราทำธุรกิจแบบไม่น่าเชื่อถือเนี่ย ตีหัวเข้าบ้านได้ได้อดอะไรพวกนี้เนี่ยครับมันก็จะไม่มาใช้บริการเราไม่มากลับมา
ค่ะ อืม
reuse กับเราอีกเราก็จะสูญเสียผลประโยชน์ได้ครับ
ค่ะนี่เห็นว่าบริษัทใหญ่ๆส่วนใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยมักจะ
ครับ
ทุ่ม ซี เอส อาร์
ครับ
อย่างนึกภาพของบิลเกต
ครับ
เขาทุ่มทีเป็นหลายพันล้านนะเพื่อช่วยเหลือเด็กบ้างหรือชุมคนที่แบบกลุ่มด้อยโอกาสอะไรบ้างประเทศไทยก็นำมาเลียนแบบอันนี้เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ว่าทำให้องค์กรใหญ่ๆในประเทศไทยพยายามจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ
ครับ
ซี เอส อาร์
ครับก็จริงๆแล้วถ้าเราอย่างเรื่อง ง่ายๆอย่างชัดเจนอย่างปลูกป่าอย่างนี้เนี่ยครับก็เป็นความคิดที่ดีนะครับบางทีไปปลูกป่ากันตามริมทางหลวงบ้างอะไรต่างๆก็เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับแต่ว่าปัญหาสำคัญก็คือว่าอย่างท่านสืบนาคเสถียรเนี่ยท่านเสียชีวิตไปยี่สิบปีมาแล้วปีนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปอัตราการลดลงของป่าไม้ยังเหมือนเดิมนะครับแสดงว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยป่าไม้หายไปเยอะดังนั้นการปลูกป่าเนี่ยปลูกไปก็ดีแต่ปลูกไปแล้วเนี่ยป่าหายไปปลูกไปแล้วอาจจะตายไปครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้นเนี่ยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่ามีคนตัดไม้ทำลายป่าปีหนึ่งมากกว่าเป็นแสนแสนไร่ปลูกได้แค่เป็นหมื่นไร่อย่างนี้นี่ปลูกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้าเราลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าป่าจะหมดไปแล้วก็ได้
อืม
นะจริงๆแล้วถ้าเรามีเงินเยอะเนี่ยเราควรจะเอาเงินไปบริจาคช่วยเหลือ ทางป่าไม้หรือทางตำรวจตระเวนชายแดนหรือทหารเพื่อที่จะไปช่วยกันตรวจตาดูแลรักษาป่ามากกว่าที่จะไปนั่งปลูกป่าอย่างเดียวด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าอันนั้นอาจจะยากหน่อยหรือว่าน่าจะใช้เงินเยอะกว่าหรืออะไรก็ตามหรือว่าไม่ทันใจกับการถ่ายรูปอะไรก็ตามเนี่ยครับ
อืม
<laughs> ดังนั้นเราก็เลยอาจจะเน้นทางด้านนั้นแทน
อืมค่ะและทีนี้เขามีการมองไหมคะว่า ซี เอส อาร์ เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นประเภทธุรกิจต่างๆว่าต้องมีรูปแบบแบบไหนหรือเปล่าถึงจะเหมาะสม
ครับ ครับ
เขามีการแบ่งออกมาไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้ว เนื้อหาก็เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในแต่ละธุรกิจก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างอย่างเช่น ซี เอส อาร์ ที่สำคัญที่สุดของธนาคารก็คือว่าเราจะให้บริการ ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าคนอื่นได้อย่างไรนะหรือว่าสร้างความน่าเชื่อถือว่าดอกที่เราฝากเงินแบงก์เนี่ยแบงก์ไม่เจ๊งแน่อะไรของนั้นเนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญส่วนเรื่องจะไปรักษาศิลปะวัฒนธรรมอันนี้เป็นเรื่องปลีกย่อยนะหรือถ้าเราเป็นบริษัทพัฒนาที่ดินเนี่ยสร้างบ้านจัดสรรให้คนอยู่สร้างคอนโดให้คนอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าสร้างแล้วเนี่ยเกิดความน่าเชื่อถือคนซื้อที่บ้านบริษัทนี้แล้วเนี่ยซื้อแล้วขายต่อได้ราคาดีนะไม่ผุพังหรือว่าไม่เอียงไปอย่างบางทีที่เห็นเป็นในข่าวนะหรือถ้าเป็นหนังสือพิมพ์เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ซี เอส อาร์ ของหนังสือพิมพ์ก็คือว่าการเสนอข่าวที่ตรงไปตรงมาไม่บิดเบือน
เรื่องราวของ ซี เอส อาร์ กำลังน่าสนใจนะคะแต่ว่าเราต้องพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยกลับมาคุยกันต่อค่ะ